สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะแม่ โอ้โห บอกเลยว่าสวยชวนฝันมากๆครับ ขอเปิดคลิปด้วยโมเมนต์ที่แอดชอบที่สุดก่อนละกันนะ ใครที่บอกว่าเมื่อวานลุ้นใช่ไหมว่า เฮ้ย จะได้เห็นน้องออกมาปรากฏตัวพรมแดงหรือเปล่า น้องจัดให้แบบเต็มๆนะครับผมทุกคน โอ้โห สวยใจละลายมากๆฮะ อ่ะ ช็อตนี้แอดชอบที่สุดนะครับ ก็ที่สุด <laughs> ขออภัยที่พูดไม่ชัดครับผม เป็นช็อตที่แอดชอบที่สุดเลยนะครับ กับการ Glambot นะฮะ Glambot เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นกล้องความเร็วสูงใช่ไหม แบบ High Speed Camera อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็จับภาพที่เคลื่อนไหวช้าแบบ Slow Motion นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือนะฮะ ลิซ่าเนี่ยเคยมาแล้วที่งานฮอลลีวูดนั่นเองนะฮะ ที่งานออสการ์นะฮะ โอ้โห อันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับผม slow เข้ามานะฮะ ลิซ่าก็ act แบบ อื้อหือ act art ได้สวยใจละลายมากทุกคน คือแอดชอบแบบชอบมากๆเลยนะฮะ คือสวยแบบโคตรสวยครับผม มืออาชีพมากๆ แล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยนะฮะ เป็นช็อตที่แอดชอบที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โห น้องมาในชุดนี้นี่สวยจริงๆนะครับ พร้อมกับเครื่องประดับของ Bvlgari แน่นอนนะฮะ โอ้โห สุดมากๆครับทุกคน ซึ่งงานนี้บอกเลยนะฮะว่าช็อตที่แอดให้ดูไป ช็อตที่เป็น Glambot เนี่ย สื่อนอกหลายสื่อนะฮะ พาดหัวเลยว่าลิซ่า stun หนักมากนะฮะ คือทำเอาทุกคน stun ไปเลยจริงๆนะครับ ด้วยความสวยของน้องนั้น บอกเลยว่าสวยจริงๆ สวยมากๆครับผม ดีงามที่สุดนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่า อื้อหือ แอดไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสวยจริงๆครับผม แล้วก็แอดอยากจะบอกว่าน้องในงานนี้เนี่ย คือแสงลงมากๆครับผม อย่างช่วงที่อยู่ตรงหน้า backdrop อย่างเงี้ย โอ้โห พี่ๆตากล้องเนี่ยตะโกนลิซ่าขวาที ลิซ่าซ้ายทีนะฮะ เรียกว่าทุกคนเนี่ยลุมล้อมเข้ามาเยอะมากๆครับผม ทุกคนแบบอยากถ่ายลิซ่ามากๆครับผม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสื่อแฟชั่น สื่อแมกกาซีนต่างๆที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ย คือจัดหนักกันมากครับผม ลงคลิปลิซ่ากันรัวๆนะฮะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะ ทุกคนก็ลองดูจากคลิปที่แอดไล่เรียงให้ดูแล้วกันนะครับนะ สวยมากๆครับผม เพราะว่าน้องเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะครับผม ว่าน้องมาในฐานะของนักแสดงด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่น้องเปิดตัวในฐานะของการเป็นนักแสดงเนี่ย แอดว่ามีความแตกต่างจากเวลาที่น้องแบบออกงานในฐานะของศิลปินนะฮะ คือการเป็นนักแสดงของน้องเนี่ย น้องวางตัวได้ดีมากๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมารยาทในที่สาธารณะที่ต้องบอกว่าสุดจัดสุดจริงนะฮะ ยังคงยกมือไหว้ยังคงยิ้มแย้มเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนแม้ว่าตัวเองจะดังไปขนาดไหนนะครับ คือทำได้ดีมากๆเลย ส่วนเวลาเป็นศิลปินเนี่ยก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นลุคที่รู้สึกว่าแซ่บกว่านี้สักหน่อยนึงนะฮะ แต่พอเป็นอย่างเงี้ยออก feel แบบหรูมากๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องดูแพงจริงๆ แล้วก็สวยมากจริงๆนะฮะ งานนี้ก็ต้องบอกว่า The White Lotus เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งมากๆนะครับผมในการดึงลิซ่าเนี่ยเข้ามาร่วมงานนะฮะ แล้ววันนี้ที่ลิซ่ามาปรากฏตัวที่ Emmy Award เนี่ย แอดบอกเลยว่าเป็นลุคที่น่าสนใจมากๆ คือมันกลายเป็นเรื่องเล่าไปแล้ววันนี้ว่าทุกคนต้องพูดถึงลิซ่าในลุคของ Emmy Award นะฮะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับผม และนี่คือความพิเศษของลิซ่าของพวกเรานั่นเองนะฮะ โอ้โห แวะมาเมาท์ให้ฟังแต่เช้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดหนีไปก่อนนะบ๊ายบายครับทุกคน